ส้นเท้าแตก 10 วันหายเกลี้ยง สวัสดีเจ้าคุณผู้ชม ปะกั๋นแหมแล้วกับช่องสมุนไพร phatta supasit เจ้า วันนี้มีมะนาวพื้นเมืองมาฝากคุณผู้ชมเจ้า มะนาวนั้นมีหลายสายพันธุ์เนาะ มีแบบไร้เมล็ดก็มี เป๋นมะนาวแป้น เป๋นมะนาวแขก มีหลากหลายชนิดเจ้า ล้วนแล้วแต่มีสรรพคุณทางยาเหมือนกั๋นเนาะ แต่สำหรับบ้านพัดนั้นจะนิยมมะนาวเล็กๆ แบบเนี้ยเจ้า เป๋นมะนาวพื้นบ้าน ตี้เอามากิ๋นมาใจ๊ หรือว่าเอามาเป๋นยาสมุนไพรเนาะ เด็ดขนาดเลยเจ้า เป๋นมะนาวตี้สมัยปู่ย่าตายายเปิ้นปลูกกั๋นมาเนาะ เพราะว่าบ่าเดี่ยวนี้มะนาวนั้นมันก็แปรออกไปหลากหลายสายพันธุ์เจ้า แปรกั๋นออกไป วันนี้มะนาวนั้นนอกจากจะทำกับข้าวกับป๋า หรือว่าขัดมือขัดเท้าหื้อขาวใสสะอาดแล้ว เป๋นสมุนไพรเจ้าคุณผู้ชม เข้าหน้าหนาวแล้ว หลายๆ ท่านส้นเท้าแตกแน่นอน เพราะว่าอากาศหนาวเนาะ วันนี้นั้นมะนาวช่วยฮักษาส้นเท้าแตกได้เจ้า เอาล้างเท้าหื้อสะอาดเลย จากนั้นก็ผ่ามะนาวแบบนี้เจ้า เป๋นครึ่งซีกแบบนี้เลย เอามาทา ทา ทาบริเวณส้นเท้านะเจ้า ทาหื้อทั่วเลย จากนั้นก็รอหื้อแห้ง เฮาก็ใช้ครีมทาผิวทั่วไปของเฮาเนี่ยเจ้า แบบนี้ ครีมทาผิวของอะหยังก็ได้เจ้าตี้เฮาใช้อะ บีบออกมาสักหน้อยนึ่ง แล้วก็ทาส้นเท้าของเฮาเจ้า หื้อทำแบบนี้ติดต่อกั๋น 10 คืนนะเจ้าเน่อ อาก๋านส้นเท้าแตกตี้ท่านเป๋นมาเมินมานาน จะทุเลาเบาบางและหายขาดเลยเจ้า แค่ 10 คืน 10 คืนเองเนาะ ลองทำดูนะเจ้าเน่อ โดยใจ๊สมุนไพรพื้นบ้านเนี่ย คนสมัยบ่าเก่าเปิ้นส้นเท้าแตก เปิ้นก็จะหามะนาวนะเจ้า มาขัดๆ ถูๆ เนาะ แต่ก็ถ้าบ่มีครีมบำรุงผิวก็จะใจ๊มะนาวบ่ดายบ่ดายเนี่ย เพียงแต่อาจจะใช้เวลายาวออกไปหน้อย ถ้ามีครีมทาผิว เฮาก็จะใช้เวลาสั้นหน้อยในก๋านฮักษา อันนี้เป๋นเคล็ดลับดีๆ ตี้พัดอยากจะบอกหื้อคุณผู้ชมได้ฮับฮู้ฮับทราบเนาะ ในก๋านใช้สมุนไพรทั่วไป อย่างเช่นมะนาวเนี่ยเจ้า คือตี้ว่าดูแลร่างก๋ายของเฮา บ่ว่าภายนอกหรือว่าภายในเนาะ ใจ๊ได้หมดเจ้า ขอบคุณสำหรับก๋านติดตามฮับชมเจ้า วันนี้พัดลาไปก่อน ปะกั๋นใหม่คลิปหน้า สวัสดีเจ้า